สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีตุลและลัคนาตุล คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์นะครับ โดยภาพรวมของ กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กินระยะเวลา สี่ เดือนครับ ตั้งแต่เดือน พฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ เราจะมีโปรโมชั่นนะครับ ลดช่วงโควิดนี้นะครับ แล้วก็มีแถมดูเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชน สาม ตัวท้ายนะครับ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ แล้วมาฟังคำพยากรณ์นะครับ โดยภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลางปีกันเลย เริ่มต้นกันที่เดือนพฤษภาคมนะครับ ซึ่งเป็นเดือนแรกที่เราจะพูดถึงกันนะครับ โดยภาพรวมการโคจรโยกย้ายราศีจะมีทั้งหมด สี่ ดวง และมีการโคจรโยกย้ายราศีของดาวศุกร์สองครั้งนะครับ ดาวศุกร์ย้ายสองครั้งเนี่ยมันหมายถึงว่า จะมีการเสิร์ชหรือการโคจรอย่างรวดเร็วในทางโหราศาสตร์นั่นเอง จะมีคำพยากรณ์ในลักษณะของที่ ผิดปกตินะครับ เพราะว่าการโคจรรวดเร็วเนี่ยจะทำให้ มีคำพยากรณ์ต่างจากดาวศุกร์ปกตินั่นเอง เพราะว่า ถ้ามันแบ่งเป็นอย่างนี้ครับ การเงินกับความรักเนาะดาวศุกร์เนี่ย ส่วนการเงินเนี่ยจะหมายถึงการไหลเวียนสะพัดนะครับ การ เงินไหลเวียนคล่องนั่นเอง ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ความสัมพันธ์หรือความรักเนี่ยจะค่อนข้างเสีย เพราะว่าการโคจรอย่างรวดเร็วหมายถึงการรักง่ายนายเร็วนะครับ ต้องระมัดระวังพยายาม คือวิธีการแก้คือดูระยะ ของความสัมพันธ์กันแบบยาวๆนะครับ อย่ารีบร้อนตัดสินใจด่วนได้จาก การปฏิสัมพันธ์อะไรแบบนี้ เพราะมัน มันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ย ไปอย่างรวดเร็วจนเกินไป เหมือนกับรักโปรโมชั่น พอนานๆไปมันก็จืดจางอะไรแบบนี้ เพราะว่าเราเราไม่ได้เลือกจากความเป็นจริง แต่เราเลือกจากความอยากได้ใครมีของเรามากเกินไปอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ระมัดระวังตรงจุดนี้ครับ และคนราศีตุลอยู่ในภพมรณะด้วยนะครับ ดาวจะมาชุมนุมกันในภพมรณะในเดือนพฤษภาคมเนาะ ก็ระมัดระวังนั่นเอง มันหมายถึงว่าอาจจะมีเรื่องทุกข์ใจเศร้าใจเกี่ยวกับด้านของการเงินและความรักด้วยนะครับ นอกจากนี้ดาวมาชุมนุมกันเนี่ยยังมีคู่ที่ต้องระวังอีกก็คือพุธราหูคู่คดีความ ออยู่ในภพมรณะเนี่ยมันคือความสูญเสียนะครับ ก็หมายความว่า แต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนนะ แต่หมายความว่า สูงสุดคือเป็นคดีความหมายถึงมันจะมีเรื่องของการวิวาทนะครับ หรือมีการที่เขาเรียกว่าเป็นคู่โป้ปดมดเท็จน่ะ คือพูดง่ายว่าใครพูดอะไรมาให้หารสองเข้าไว้ อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งปักใจ ระวังเรื่องของเอกสารสัญญาการโอนเงินต่างๆ โอนศูนย์ผิดไปตัวหนึ่งเนี่ย จากพันเป็นหมื่นอย่างเงี้ยครับ ก็เดือดร้อนได้นะครับ ต้องระวังตรงจุดนี้เนาะ อ่าทีนี้ดาวดวงที่สองคือดาวอาทิตย์จะมีการโคจรย้ายราศีในวันที่สิบห้าพฤษภาคมหกสี่ ได้แต่อ่าได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขนะครับในราศีพฤษภหมายถึงว่าจะมีความโดดเด่นแต่ความโดดเด่นนี้มักจะเป็นภัยเพราะอยู่ในภพมรณะหมายความว่า เราจะได้ชื่อเสียงได้เครดิตได้ ความโดดเด่นทุกอย่างนี่แหละแต่ว่าถ้าเราเปิดเผยเรา โชว์ศักยภาพเรามากเกินไปหรือเขาเรียกว่าอวดนะครับมันจะทำให้มีเพศภัยเพราะว่าเกิดสุริยคราสในดวงชะตาดาวอาทิตย์กุมดาวราหูหมายถึงเพศภัยครับก็หมายความว่าคนจะคืออย่างดีคือการนินทาว่าร้ายเบื้องหลังแต่อย่างร้ายคือการแทงข้างหลังการ ใส่ร้ายใส่ความต้องระมัดระวังตรงจุดนี้และก็ดาวศุกร์ย้ายราศีรอบสองนะครับในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกสี่ไปกุมกับดาวอังคารใน ภพสุภะนะครับถือว่าดีมากถือว่ามีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนหลังจากที่เกิดเรื่องร้ายๆมาแต่เป็นช่วงปลายเดือนแล้วนั่นเองนะครับเรามาต่อกันที่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เดือนที่สองมีการโคจรโยกย้ายราศีภาพรวมคือสามดวงน้อยเลยนะครับน้อยมากๆทีนี้ เรามาเริ่มกันที่ดาวอังคารอีกนะครับดาวอังคารเนี่ยโคจรย้ายราศีจากมิถุนเข้าสู่ กรกฎในวันที่สองมิถุนายนหกสี่ ได้ตำแหน่งนิดนิดแปลว่าอ่อนกำลังดาวอังคารอยู่ในเรือน ธาตุน้ำมันเหมือนพายุครับพายุที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่าเฮอริเคนแต่ไม่ใช่ทอร์นาโดนะทอร์นาโดหมายถึงขึ้นอ่ามันจะเกิดที่ฝั่งหรือไต้ฝุ่นก็ได้นึกภาพง่ายๆนะครับใกล้ๆเราเนี่ยจะเป็นไต้ฝุ่นก็หมายความว่ามันหอบน้ำมาด้วยมันก็คือการปั่นป่วนทางด้านของจิตใจนะครับต้องระมัดระวังพยายามปรับทัศนคติให้ดีเรื่องของจิตใจเนี่ยมันจะเศร้าหมองง่ายอะไรแบบนี้นะครับต้องระวัง ทีนี้ ดาวอังคารเป็นนิดเนี่ยมาจาก ปัตตนินะครับปัตตนิมาอยู่ในเรือนของสุภะแล้วเข้าเรือนกัมมะเนี่ยมันหมายความว่า อืม เป็นคู่จะมาเกี่ยวข้องกับการงานแต่ได้ตำแหน่งนิดเนี่ยมันหมายความว่าบางที ถ้ามีการร่วมหุ้นลงทุนกับคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาเนี่ยมักจะได้ผลที่น้อยแต่ได้ คนช่วยเหลือหมายความว่า หมายความว่าเป็นลักษณะที่ เราอาจจะมีกำลังน้อยในการที่จะเขาเรียกว่าเงินทุนนะครับในการทำก็เลยต้องมีหุ้นส่วนอะไรแบบนี้ครับแต่หุ้นส่วนนี้มันก็ถามว่าดีไหมก็ดีครึ่งเสียครึ่งนะครับต้องยอมรับกับผลที่จะเกิดขึ้นถ้าเผื่อจะทำแต่มันได้คู่มิตรช่วยเหลืออะไรประมาณนี้หมายความว่าเราอาจจะไม่มีทุนแต่รวมพลังกันของ ของเพื่อนหมายถึงว่าสองคนหนึ่งคนหัวหายสองคนเพื่อนตายลักษณะเนี้ยก็หมายความว่ามีคนมาช่วยเติมเต็มให้เรานั้นสามารถทำธุรกิจร่วมกันได้หรือ ต่อให้ไม่มีเงินก็สามารถทำธุรกิจได้เพราะว่ามันมีคนช่วย ช่วยเติมเต็มช่วยหารอะไรแบบนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่บ้างนะครับต่อไปดาวอาทิตย์จะมีการโคจรย้ายราศีดวงที่สองคือ จากพฤษภเข้าเมถุน สิบห้า มิถุนายน หกสี่ ได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับ ถือว่าดีในเรื่องของภพสุภะคือคุณจะได้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่แบบง่ายดายไม่ไม่ต้องอะไรมากมายเลย เพราะว่าราชาโชคเหมือนราชาให้โชค แต่ไม่ใช่ราชา แต่มันหมายถึงโดยเฉพาะราชการนะครับ ถ้าใครเกี่ยวกับเรื่องของการที่ทำงานเกี่ยวกับราชการเนี่ยจะโดดเด่นมากจะได้ง่ายๆเลยนะครับ ถือว่ามีโชคมีลาภและมีเครดิต มีชื่อเสียงดีมากๆเลยนะครับ ในเดือนมิถุนายนจะทุกปีเลยนะ จะมีโอกาสที่จะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบง่ายๆ และดาวศุกร์ดวงที่สามจะมีการโคจรย้ายราศีนะครับ เข้าสู่ ราศีกรกฎในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน หกสี่ ได้ตำแหน่งราชาโชค ในเดือนมิถุนายนจะได้ตำแหน่งราชาโชคสองตัวคืออาทิตย์กับศุกร์นะครับ แต่อยู่คนละราศี ดาวศุกร์เนี่ยเข้าสู่การงานเป็นราชาโชคแปลว่า เราจะได้รับผลประโยชน์ที่ง่ายๆนะครับ เพราะกลุ่มกับดาวอังคารด้วยเป็นคู่มิตรเนี่ยก็หมายความว่าอ่ะมีเพื่อนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนมีการ ร่วมหุ้นลงทุนอะไรกันเนี่ยก็ถือว่าดีก็ถือว่ามีคนคอยหนุนหลังเราอยู่นะครับไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายเนาะเออไม่ต้องทำเพียงลำพังแต่มีเพื่อนมีบัดดี้ในการทำงานในการช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องโดดเด่นเดี๋ยวไปเจาะลึกในรายละเอียดแต่ละเดือนเพิ่มเติมนะครับรายละเอียดจะอยู่ในแต่ละเดือนเพิ่มเติมเพราะว่าอันเนี้ยต้องย่อให้มันอยู่แบบ คลิปเดียวให้ได้นะครับก็คือสี่ราศีให้อยู่อ่าขอโทษนะครับ สี่เดือนให้อยู่ในหนึ่งคลิปให้ได้ดังนั้นเนี่ยบางทีอาจจะพูดเร็วเกินไปต้องขออภัยด้วยนะครับ พูดติดขัดบ้างนะครับเพราะว่ามัน ไม่ได้มีการตัดต่ออะไรแบบเนี้ยนะครับต้องขอโทษทีทีนี้เดือนที่สามนะครับกรกฎาคมหกสี่จะมีการโคจรยกย้ายราศีภาพรวมคือหกดวงและมีดาวพุธโคจรย้ายราศีสองรอบนะครับเริ่มต้นกันที่ดาวพุธเป็นเกษตรในราศีเมถุนในวันที่สองกรกฎาคมหกสี่ ดาวศุกร์ เนี่ยก็จะอยู่ ในราศีกรกฎดาวพุธอยู่ในราศีเมถุน แล้วก็ดาว อาทิตย์กุมนะครับในราศีกรกฎเนี่ยมันจะมีความหมายที่ในทางที่ดีหน่อยนะครับเพราะว่าอาทิตย์ได้มหาจักรดาวศุกร์ได้ราชาโชคดาวพุธได้เกษตรอย่างเงี้ยถือว่าดีมากๆเลยในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับเกิดความมั่นคงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้โชคลาภมาแบบง่ายๆเนาะ ดาวพุธอยู่ในราศีเมถุนเกษตรเนี่ยนะครับในภพสุภะหมายถึงว่า ความสำเร็จคือได้จากการวางแผนต้องวางแผนก่อนแล้วถึงสำเร็จนะครับเพราะเกษตรหมายถึงความมั่นคงก็หมายความว่าจะได้ความมั่นคงหลังจากที่ต้องวางแผนเพราะดาวพุธหมายถึงเอกสารไงก็หมายความว่าจะต้องมีเอกสารควบคุมก็คือการวางแผนแล้วทุกอย่างจะอยู่ยืดยาวถาวรนั่นเองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่เราต้องใช้สติแล้วก็ใช้การวางแผนร่วมด้วยนั่นเองต่อไปดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ในราศีกรกฎอย่างที่บอกไปมหาจักรหมายถึงว่าการบุกบ่าฝ่าฟันเรื่องของการงาน เพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งเกียรติยศตำแหน่งนั่นเองนะครับในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมหกสี่ก็หมายถึงว่าจะมีเรื่องอ่ะวิ่งเข้ามาให้เรานั้นต้องจัดการแต่จัดการแล้วสำเร็จนะครับอย่าเกี่ยงเงินกับโชคลาภเนาะถึงมันจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่ามันก็ ดีกับการงานของเรานะครับ คือดาวที่เป็นมหาจักรจะเสียอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราต้องทำเพียงลำพังนะครับ อืม เพราะว่ามันมันหมายถึงอีโก้ หมายถึงการมีอีโก้ของเราเอง เราจะ ไม่ ไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากใคร แต่ฉันจะบุกบ่าฝ่าฟันด้วยตัวเอง อะไรแบบนี้ มันเป็นการพิสูจน์ให้กับ คนอื่นได้เห็นอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นอีโก้นั่นแหละ ทีนี้จะเกิด เหตุอย่างหนึ่งเกิดขึ้นนะครับ ที่ แปลกๆ ก็คือดาวอังคารกับดาวศุกร์เนี่ยย้ายราศีพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หกสี่ อ่า มันจะมีองศาใกล้กันทับกันนะครับ ดาวอังคารกับดาวศุกร์เนี่ยเป็นคู่มิตร ปกติให้ผลที่ดีนะ แต่มันบังกันดับกันเบียนกันอย่างเงี้ย มันเกิดผลที่ร้าย มันหมายความว่ามิตรที่เคยคอยช่วยเหลือที่ดีกันเนี่ยอาจแตกคอกันได้นะครับ ต้องระวังตรงจุดนี้ ประมาณหน้าสามหลังสามของวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมเนี่ยอย่าร่วมหุ้น อย่าลงทุน อย่าทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิสัมพันธ์กับกับเรื่องของการลงทุนเด็ดขาด เพราะไม่งั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าเพื่อนกลับมา เป็นศัตรู มิตรกลายเป็นศัตรูอะไรแบบนี้นะครับ ต้องระวัง แล้วดาวพุธเนี่ยจะโคจรย้ายวันเดียวกันอีกวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หกสี่ แต่เข้าสู่ราศีกรกฎคนละราศีนะครับ ดาวพุธเสริฐเนี่ยหมายถึงระวังเรื่องของการไม่โฟกัส ทำอะไรแบบจับฉ่ายไปหมดแล้วมันหลุดโฟกัสไป กลายเป็นว่าของที่โฟกัสก็จะได้ดี แต่ของที่หลุดโฟกัสเนี่ยจะเสียหมดเลย หมายความว่า พยายามโฟกัสทำทีละอย่างนะครับ วางมือก่อนอย่าทำหลาย อย่าจับปลาหลายมือ เพราะไม่งั้น มันจะหลุดมือไปหมดเลยอะไรแบบนี้นะครับ ก็ระมัดระวังตรงจุดนี้ ซึ่งอย่าพบการงานซะด้วยนะครับ หมายถึงว่าโปรเจกต์อาจจะเยอะแยะมากมาย แต่ให้โฟกัสทีละงาน พอมันสำเร็จแล้วก็ค่อยทำงานที่สองที่สามต่อไปตามลำดับนะครับ และจะดี ต่อไป เดือนสุดท้ายสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนที่สี่ที่จะพูดถึงนี้ มีการโคจรโยกย้ายราศีนะครับ สี่ดวง ค่อนข้างโอเค ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป และมีดาวพุธในโคจรโยกย้ายราศีสองรอบนะครับ อีกแล้ว ดาวพุธโยกย้ายราศีสองครั้งเนี่ย มันหมายถึงการทำอะไรที่รวดเร็วนะครับ อาจจะไม่โฟกัสนั่นแหละ ก็ทำให้ผลเสียหาย แต่อันไหนที่โฟกัสกลับได้รับผลดีนะ อืม ทีนี้ เริ่มกันที่ดาวพุธนี่แหละนะครับเสิร์ชเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่ ห้า สิงหาคม หกสี่ ได้ตำแหน่งมหาจักร ดาวพุธเป็นมหาจักรเนี่ยมีอำนาจในลักษณะที่ เขาเรียกว่าการที่พูดอะไรเนี่ยมัก มักได้รับผลที่ดี หมายถึงว่าพูดแล้วมีอำนาจมากนะครับ หรือสื่อสารแล้ว ทำให้เรานั้นสามารถ ปฏิสัมพันธ์หรือเกี่ยวกับเรื่องของการพูดการเจรจาการเอกสารสัญญาการสื่อสารเนี่ยจะดีนะครับ หมายถึงว่าอยู่อำนาจในการควบคุมของเราได้ประมาณนี้ แต่ต้องมีสติด้วยนะ อย่าลืมดาวพุธคือดาวสตินั่นเองนะครับ อ่าอยู่ในภพลาภะถือว่าพูดแล้วได้เงินได้ทองคือต้องขยันพูดอะแต่พูดให้มีสาระพูดให้ได้เรื่องได้ราวอย่าพูดที่มันไร้สาระเพราะว่าการพูดไร้สาระก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับแต่ถ้าพูดมีสาระได้เงินได้ทองครับเออได้โชคได้ลาภด้วยเนาะเป็นลักษณะนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะ แล้วก็มีสติด้วยนะครับอย่าลืมต่อไปดาวศุกร์นะครับดวงที่สองจะโคจรย้ายราศีจากสิงห์เข้าสู่กันในวันที่สิบสี่สิงหาคมหกสี่ได้ตำแหน่งนิจในภพวินาศระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับหมายความว่าเงินเนี่ยอาจจะเข้ามาดีนะแต่มีค่าใช้จ่ายนะครับ control ไม่ได้อืมต้องระมัดระวังหมายถึงเงินหมดได้ด้วยนะเพราะว่ามันเป็นนิจคือน้อยอยู่แล้วแล้วอยู่ในภพวินาศหมายถึงการตัดขาดกันสูญสิ้นกันหมดเลยนะครับก็หมายความว่าระวังการหมิ่นเหม่กับการเกิดหนี้สินได้ด้วยนะครับต้องระวังตรงจุดนี้ และดาวดวงที่สามคือดาวอาทิตย์โคจรย้ายราศีจากกรกฎเข้าสู่สิงห์ในวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมหกสี่ได้ตำแหน่งเกษตรในภพลาภลาภนะครับถือว่าดีมากๆเลยถือว่าลาภมาแบบมั่นคงก็หมายความว่ามีมาเรื่อยๆและโดดเด่นในเรื่องของชื่อเสียงมากที่สุดเครดิตมากที่สุดนะครับก็ถือว่าคุณจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือจะเป็นลักษณะของการที่มีความโดดเด่นมีความ ได้เครดิตต่างๆนะครับก็ถือว่าโดดเด่นในลักษณะที่ ได้ แบบมั่นคงเลยอะไรแบบนี้นะครับก็หวยรวยเบอร์ก็ได้ในตอนนั้นนะครับแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังเล่นอย่างพอเหมาะพอควรอย่าเล่นเป็นอาชีพนะครับเพราะว่า ดวงหลายคนไม่ได้มีดีเรื่องของการที่จะ ได้โชคได้ลาภคืออาจารย์จะบอกเสมอว่าการที่คนมีโชคมีลาภเนี่ยมันหาได้น้อยมากเลยนะเออสักหนึ่งร้อยคนจะมีอยู่ไม่กี่คนเท่านั้นเองนะที่จะได้โชคลาภที่บริสุทธิ์จริงหมายความว่า ถูกหวยเลยเบอร์อยู่เรื่อยๆแล้วก็ได้มาแล้วไม่หายไปไหนคือบางคนเนี่ยได้มาจริงนะแต่เป็นทุกขลาภครับมันก็ต้องเสียออกไปหรือบางทีเล่นถูกบ้าง ไม่ได้บ้าง แทนที่จะได้กำไรแต่กลับกลายเป็นว่าเล่นหลายครั้งเกินไปมันก็ขาดทุนไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะครับมันคล้ายๆกับหมิ่นเหม่กับการเป็นการพนันไปเลยต้องระวังตรงจุดนี้คือกระจายความเสี่ยงคือเล่นบ้างไม่เล่นบ้างคือให้ระยะห่างหน่อยอะไรแบบนี้อย่าไปทุ่มเทกับมันมากอย่าไปเล่นเป็นอาชีพนั่นแหละ ทีนี้ดาวดวงสุดท้ายคือดาวพุธนะครับจะโคจรโยกย้ายราศีจากสิงห์เข้าสู่กัน เป็นเกษตรในวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมหกสี่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาจนถึงสิงหาคมเนี่ยทุกอย่างจะแก้ไขจัดการได้ในปลายเดือนสิงหาคมมีสติเอาตัวรอดได้พระดาวพุธหมายถึงการเอาตัวรอดได้ตำแหน่งเกษตรหมายถึงสติปัญญาเรามีความมั่นคงมากๆเลยสามารถแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้ด้วยดีด้วยการลงมือทำด้วยการจัดการอย่าง มีระบบระเบียบนั่นเองนะครับยังไงสี่เดือนกลางปีนี้นะครับมีทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่ที่ว่าคุณคิดเลือกทำอย่างไรนะครับถ้าคุณทำดีมันก็ได้รับผลที่ดีถ้าคุณทำถูกทางมันก็ไปถูกทางและได้รับผลที่ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับเนี่ยก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืม กดกระดิ่งเอาไว้เจาะลึกรายละเอียดเพิ่มเติมในแต่ละเดือนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ